สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนวิชาภาษาไทยนะคะสำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า วันนี้ครูวธิดาพรมดานะคะ จะมาสอนเรื่องการเขียนแผนภาพโครงเรื่องและแผนภาพความคิดนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูเรื่องการเขียนแผนภาพโครงเรื่องกันนะคะ เรามาดูค่ะว่าจะมีรูปแบบใดบ้างนะคะ การเขียนแผนภาพโครงเรื่องนะคะ ก็จะเป็นการวางโครงเรื่องที่จะมีตัวละครนะคะ เสริมอยู่ในนั้น มีการดำเนินเรื่องตั้งแต่ต้นจนจบ และยังมีองค์ประกอบของฉาก เช่นสถานที่ต่างๆนะคะ สุดท้ายก็จะเป็นการลำดับเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นเรื่อยมาจนถึงลำดับเหตุการณ์สุดท้ายนะคะ เรามาดูตัวอย่างการเขียนแผนภาพโครงเรื่องกันค่ะ แผนภาพโครงเรื่องนะคะ ที่ครูนำมายกตัวอย่างให้ก็คือ เป็นเรื่องของอีกากับสุนัขจิ้งจอกนะคะ การเขียนแผนภาพโครงเรื่องเนี่ยจะเป็นการนำไปเรียบเรียงขยายความนะคะ ให้เป็นงานเขียนได้ง่ายมาก พูดง่ายๆก็คือเราจะเขียนโครงเรื่องไว้ก่อน จากนั้นเมื่อเราได้โครงเรื่องเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะเอาไปเขียนเป็นเนื้อเรื่องนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันค่ะ อย่างเช่นว่าผู้เขียนนะคะ จะเขียนเรื่องอีกากับสุนัขจิ้งจอกเนี่ยเขาก็จะวางตัวละครก่อนว่า เอ๊ะ จะมีตัวอะไรบ้าง ตัวละครของเขาก็มีอีกา มีสุนัขจิ้งจอกนะคะ ส่วนฉากเนี่ย เขาก็กำหนดคร่าวๆก่อนก็คือสถานที่เนี่ยเป็นเรื่องของต้นไม้ใหญ่ริมทุ่งนา เวลาเป็นช่วงเย็น หรืออาจจะเป็นช่วงกลางวันด้วยก็ได้นะคะ แนวคิดของเรื่องของเขาเนี่ยก็คือว่าคนโง่ย่อมตกเป็นเหยื่อของคนฉลาด แสดงว่าเขาจะเอาอีกากับสุนัขจิ้งจอกนะคะ มาทำให้เข้ากับแนวคิดนี้ ส่วนปัญหาของเรื่องก็คือ สุนัขจิ้งจอกอยากกินก้อนเนื้อที่อีกาคาบอยู่นะคะ เหตุการณ์ของเขาเนี่ยที่ได้เรียงก็มีหนึ่งนะคะ อีกาเกาะอยู่บนกิ่งไม้และคาบก้อนเนื้อชิ้นใหญ่อยู่ด้วย สอง สุนัขจิ้งจอกเนี่ยอยากกินก้อนเนื้อของอีกา จึงคิดอุบายหลอกอีกา สาม สุนัขจิ้งจอกเนี่ยแกล้งพูดเยินยอให้อีการ้องเพลงให้ฟัง สี่ อีกาหลงเชื่ออ้าปากร้องเพลง ก้อนเนื้อจึงหลุดออกจากปาก ห้า สุนัขจิ้งจอกได้ก้อนเนื้อไปกินอย่างสมใจนะคะ เมื่อเราได้โครงเรื่องตรงนี้แล้วนะคะ ผู้เขียนก็จะนำไปทำเป็นเรื่องราวนะคะ เพื่อให้เรื่องนั้นมันสมบูรณ์นะคะ เรื่องต่อไปนะคะก็คือการเขียนแผนภาพความคิดนะคะ ซึ่งเป็นรูปแบบที่ใช้ในการจัดกระบวนความคิดนะคะ เป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะคะสำหรับนักเรียนเนี่ยที่จะควรจะเรียนรู้นะคะ เพื่อนำไปใช้ในงานกลุ่มสาระวิชาต่างๆนะคะ เรามาดูแผนภาพความคิดนะคะว่าคืออะไรนะคะ แผนภาพความคิดเนี่ยก็คือรูปแบบที่ใช้ในการจัดระบบความคิดข้อมูลหรือว่าความรู้ต่างๆนะคะ เพื่อให้เห็นและเข้าใจภาพรวมทั้งหมดได้อย่างชัดเจน สามารถนำไปเรียบเรียงเป็นงานเขียนที่สมบูรณ์หรือเนื้อหามีความสัมพันธ์กันต่อเนื่องนะคะ เรามาดูรูปแบบแผนภาพความคิดค่ะ มีแบบใยแมงมุมนะคะ มีแบบเปรียบเทียบ มีแบบโครงสร้าง และแบบขั้นบันไดค่ะ จริงๆแล้วรูปแบบความคิดเนี่ย มีหลากหลายรูปแบบมากค่ะ แต่สำหรับบทเรียนของ ป.ห้า นะคะ เราจะใช้อยู่ สี่ รูปแบบนะคะ เรามาดูแบบแรกกันก่อนเลยค่ะ เป็นแบบใยแมงมุมนะคะ แบบใยแมงมุมเนี่ยจะใช้ในการจัดข้อมูลที่มีความสัมพันธ์กันระหว่างหัวข้อใหญ่และหัวข้อย่อยนะคะ เพื่อแสดงรายละเอียดต่างๆ เราจะเริ่มจากหัวข้อใหญ่ก่อนนะคะ จากนั้นเราสามารถที่จะย่อยมาเป็นหัวข้อย่อยย่อยย่อยได้ มากนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะใส่ข้อมูลนั้น เรามาดูตัวอย่างแบบใยแมงมุมนะคะ ครูยกตัวอย่างเช่นเรื่องของน้ำนะคะ น้ำก็คือหัวข้อใหญ่ ส่วนวงกลมที่อยู่รอบๆน้ำนะคะ ก็คือหัวข้อย่อย อ่ะ ตัวอย่างนะคะ น้ำเป็นหัวข้อใหญ่แล้วใช่ไหมคะ ถ้าเราอยากรู้รายละเอียดย่อยๆ เราก็แบ่งเป็น สัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำ นะคะ ประโยชน์ของน้ำคืออะไร สาม แหล่งน้ำ สี่ ชนิด ห้า ส่วนประกอบ หก คุณสมบัติ เมื่อเราเนี่ยนะคะ ได้หัวข้อย่อยแล้วนะคะ เราก็สามารถแตกหัวข้อย่อยออกไปได้อีกค่ะ แบบใยแมงมุมนะคะ คนก็จะนิยมในการที่จะทำนะคะ เพราะว่ามันง่ายต่อการจำนะคะ เป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการเรียนนะคะ มาดูตัวอย่างใยแมงมุมอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ อันนี้นะคะเป็นการเขียนแผนภาพความคิดแบบใยแมงมุมเรื่องของนกกระจอกนะคะ นกกระจอกคือหัวข้อใหญ่นะคะ คือวงกลมสีฟ้า จากนั้นเราจะแบ่งเป็นหัวข้อย่อย หัวข้อย่อยที่หนึ่งก็คือรูปร่างลักษณะคือกรอบสีชมพูค่ะ ต่อไปค่ะ ถิ่นที่อยู่คือกรอบ สีเขียวนะคะ กรอบที่สามคือลักษณะพิเศษชีวิตและธรรมชาติทั่วไปคือกรอบสีส้ม และกรอบสุดท้ายนะคะ คืออาหารกรอบสีเหลืองค่ะ ตรงนี้นะคะคือหัวข้อย่อยนะคะ ที่รองลงมาจากหัวข้อใหญ่ จากนั้นเมื่อเราได้หัวข้อย่อยแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะแตกออกไปอีก ยกตัวอย่างเช่น รูปร่างลักษณะใช่ไหมคะ หัวข้อย่อยออกไปอีก ก็คือนกกระจอกเนี่ยก็คือ ตัวเล็กๆคล้ายนกกระจิบ ตัวผู้สวยงามกว่าเมีย ตัวผู้มีขนสีเทา สีน้ำตาล ขนอกแข็งสีดำ ปีกสีเหลืองสลับแดง มองแต่ไกลเป็นสีแสด นี่คือตัวอย่างนะคะ หรือว่าหัวข้อของอาหารนะคะ ที่มีหัวข้อออกมาก็คือ เป็นเนื้อสัตว์และ คือกินเนื้อสัตว์และกินเมล็ดธัญพืชนะคะ ต่อไปเราจะมาดูแบบเปรียบเทียบกันค่ะ เราจะใช้ในการจัดข้อมูลนะคะ ที่มีส่วนเหมือนกันและต่างกันเพื่อเปรียบเทียบให้เห็นได้ชัด เราจะมีวงกลมเนี่ยซ้อนกันอยู่สองวงกลมนะคะ จะมีวงกลมที่เป็นสีเหลืองกับวงกลมที่เป็นสีฟ้านะคะ พอมาซ้อนกันแล้วปุ๊บจะกลายเป็นสีเขียวตรงกลางนั่นคือส่วนที่เราจะเหมือนกันนะคะ ส่วนวงกลมเหลืองก็คือจะมีความแตกต่างกัน สีฟ้าก็มีความแตกต่างกัน พอมาซ้อนกันปุ๊บตรงกลางก็คือส่วนที่เหมือนกัน เราจะมาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างแบบเปรียบเทียบนะคะครูยกตัวอย่างของเรื่องของชีววิทยาหรือเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นะคะ วงกลมที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นเรื่องของเซลล์พืช วงกลมที่สองจะเป็นเรื่องของเซลล์สัตว์ เมื่อครูนะคะเอามาทับซ้อนกันปุ๊บ ตรงกลางก็จะเป็นส่วนที่เหมือนกันนะคะ เซลล์พืชก็บอกว่าเป็นผนังเซลล์มีคลอโรพลาสต์รูปร่างเหลี่ยมนะคะคงรูปได้นาน ส่วนเซลล์สัตว์เนี่ยจะมีรูปร่างกลมแล้วก็อ่อนนุ่ม จากนั้นตรงกลางเนี่ยคือส่วนที่เหมือนกันระหว่างเซลล์พืชกับเซลล์สัตว์ก็คือมีเยื่อหุ้มเซลล์เหมือนกัน มีนิวเคลียสเหมือนกัน แล้วก็ไซโตพลาซึมเหมือนกันนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูแบบโครงสร้างกันบ้างค่ะ แบบโครงสร้างเนี่ยจะใช้ในการจัดข้อมูลที่มีส่วนประกอบต่างๆ จากหน่วยใหญ่ไปหาหน่วยย่อย หรือตามลำดับความสำคัญนะคะ เราจะมีหัวข้อมาให้ จากนั้นเราจะแบ่งองค์ประกอบออกไปนะคะ โดยใช้ตารางดังรูปแบบต่อไปนี้นะคะ เรามาดูตัวอย่างแบบโครงสร้างกันบ้างนะคะ แบบโครงสร้างเนี่ยครูจะมีหัวข้อมาให้ก็คือเรื่องของบ้านนะคะ ส่วนส่วนประกอบของเรานะคะครูทำไว้ทั้งหมด สี่ ส่วนประกอบนะคะ ส่วนประกอบที่หนึ่งก็คือห้องน้ำ สอง ห้องนอน สาม ห้องครัว สี่ ห้องนั่งเล่น เมื่อเราได้ส่วนประกอบแล้วเราสามารถแตกย่อยส่วนประกอบนี้ออกไปได้ เช่นห้องนอนเราก็สามารถที่จะบอกได้ว่ามีหมอน มีผ้าห่ม มีเตียง มีโคมไฟ ส่วนห้องน้ำเราก็สามารถบอกได้ว่ามีอะไรอยู่ในนั้นบ้าง ย่อยออกมา เช่นสบู่ ยาสีฟัน ฝักบัว อ่างอาบน้ำนะคะ ห้องครัวเราก็สามารถย่อยออกมาเป็นทัพพีตะหลิวช้อนจานชามต่างๆนะคะ ห้องนั่งเล่นมีโซฟา มีทีวี มีโต๊ะนะคะ นี่ก็คือตัวอย่างแบบโครงสร้างค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นแบบขั้นบันไดค่ะ แบบขั้นบันไดเนี่ยจะใช้ในการจัดข้อมูลที่ต้องเรียงลำดับขั้นตอนนะคะ เรียงจากขั้นตอนที่หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ขึ้นไปเรื่อยๆ หรือว่าจะเป็นแบบขั้นตอนที่หนึ่งขึ้นไปข้างบนก็ได้นะคะ แล้วลงมาเรื่อยๆ เป็นขั้นตอนที่หนึ่ง สอง สาม สี่ สลับกันได้ค่ะ เรามาดูตัวอย่างนะคะ แบบขั้นบันไดกันบ้างค่ะ แบบขั้นบันไดนะคะ ก็จะเป็นการเรียง ข้อมูลตั้งแต่ที่เริ่มทำเลยนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง อย่างเช่นครูนะคะ เอาเรื่องของโครงงานวิทยาศาสตร์มาเป็นตัวอย่างใช่ไหมคะ ขั้นตอนแรกเนี่ยควรจะเป็นอย่างไร หนึ่งแบบเราต้องสำรวจก่อนและตัดสินใจเรื่องที่จะทำโครงงานนะคะ สอง คือศึกษาหาข้อมูล สาม การวางแผนทดลองการใช้วัสดุอุปกรณ์ สี่ เขียนเค้าโครง เรื่องของการเขียนโครงงานวิทยาศาสตร์ ห้า ลงมือศึกษาทดลอง วิเคราะห์ข้อมูลและสรุปผล หก เขียนรายงานโครงงานวิทยาศาสตร์ เจ็ด เสนอผลงานของโครงงานวิทยาศาสตร์ ก็คือเขียนให้เป็นลำดับขั้นตอนว่าการทำโครงงานนี้จะต้องเริ่มจากเรื่องใดศึกษาเรื่องใดใดไปเรื่อยๆนะคะ จนเสร็จของการทำโครงงานนะคะ คืออธิบายขั้นตอนนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูแบบฝึกหัดกันนะคะ ครูเนี่ยจะให้นักเรียนเขียนแผนภาพความคิดแบบใยแมงมุมนะคะ ในหัวข้อเรื่องสุนัขนะคะ เราได้ดูตัวอย่างมาแล้วจากการเขียนของเรื่องนกกระจอกนะคะ นักเรียนจะต้องกำหนดหัวข้อใหญ่ก็คือเรื่องสุนัข แล้วแตกย่อยหัวข้อย่อยออกไปออกไป แล้วก็ย่อยออกไปนะคะ นักเรียนสามารถดูตัวอย่างของนกกระจอกได้นะคะ มาสรุปความรู้กันค่ะ วันนี้เราเรียนทั้งหมดสองเรื่องนะคะ ก็คือแผนภาพโครงเรื่องนั่นเองค่ะ แผนภาพโครงเรื่องก็คือ ใช้ในการวางโครงเรื่องที่มีการดำเนินเรื่องเป็นไปตามลำดับขั้นตอนเหตุการณ์นะคะ คือหมายความว่าเราได้กำหนดเนื้อหาเนื้อเรื่ององค์ประกอบฉากโครงเรื่องการดำเนินเรื่องไว้ก่อน จากนั้นเมื่อเรากำหนดเสร็จแล้วเราจะนำมาเขียนเป็นเรื่องราว ไม่ว่าจะเป็นงานเขียนนิทาน งานเขียนหนังสือการ์ตูนพวกนี้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นเรื่องของแผนภาพความคิดค่ะ แผนภาพความคิดนะคะ จะใช้ในการวางโครงเรื่องที่มีความคิดรวบยอดเป็นสำคัญ อันนี้นะคะมีความจำเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะในเรื่องการเรียนนะคะ ถ้าเราเรียนหนังสือและอยู่ในช่วงสอบเราสามารถที่สรุปความรู้เป็นแบบ แผนภาพความคิดเพื่อจะช่วยให้เราเนี่ยจำได้ง่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบใยแมงมุม แบบเปรียบเทียบ แบบโครงสร้าง หรือว่าแบบขั้นบันไดนะคะ นักเรียนลองฝึกฝนลองทำดูนะคะ ขอบคุณแหล่งที่มานะคะ ที่ให้ภาพสวยๆ แล้วก็ข้อมูลดีๆนะคะ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล ดอท คอม ดับเบิลยู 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 ดอท พินเทอเรสต์ ดอท คอม และ บทเรียนหลักภาษาและการใช้ภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า สถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการนะคะ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ